คืนเปิดแล้วไม่ข้าม
ไม่ข้าม
ครับ เป็นไงบ้างคะกับการมาเป็นผู้จัดแล้วก็นักแสดงต้องบอกว่าเป็นผู้จัดเรื่องแรกเลยกับเรื่องเจ้าพ่อมันเป็นยังไง
ครับ ครับ ครับก็ต้องถือว่าเป็นผู้จัดป้ายแดงนะครับสำหรับช่อง8นี้เข้ามาทำเป็นเรื่องแรกก็ได้รับความไว้วางใจจากทางช่องให้ทำเรื่องเจ้าพ่อก็เอาเรื่องนี้มาเสนอนะครับก็ทางช่องก็ รับเลยชอบเลยบอกว่าเรื่องแบบนี้อยากจะได้มานานแล้วเราทำให้เราก็สามารถที่จะดำเนินงานกับเรื่องนี้ได้ก็เป็นเรื่องที่เป็นบทประพันธ์ที่ช่วยกันที่บริษัทช่วยกันประพันธ์ขึ้นมาเองนะครับโดยได้รับแรงบันดาลใจมาจากเรื่องราวของสังคมไทยรอบๆตัวที่มันมีเรื่องราวแบบนี้ให้เห็นกันอยู่ทุกวี่ทุกวันนะเดี๋ยวอันโน้นเดี๋ยวอันนี้มีอยู่ให้เห็นกันเรื่อยๆนะครับก็เลยเอามาร้อยเรียงเป็นเรื่องแล้วก็ ทำให้เกิดบทประพันธ์ให้มันเป็นที่ที่หนึ่งก็เป็นที่สมมุติว่าเป็นบ้านหัวนาก็น่าจะประมาณแถวต่างจังหวัดของประเทศไทยแล้วก็เกิดเรื่องนี้ขึ้นมาแล้วก็ได้ทำการเปิดกล้องแล้วก็คัดเลือกนักแสดงแล้วก็ถ่ายทำกันมาจนกระทั่งวันนี้ได้มา on air วันแรก ก็ปีกว่าครับเกือบ2 ปีทีเดียวตั้งแต่เข้ามาเสนอเรื่องนี้ครับ
ครับเป็นผู้จัดด้วยแสดงด้วยยากนะ
ยากมากครับเพราะว่าจะต้องทำ2บทบาทนะครับก็คือต้องเป็นทั้งผู้จัดซึ่งจริงๆแล้วผู้จัดเนี่ยมันมีรายละเอียดเยอะมากนะครับไม่ใช่ว่าแค่มานั่งดูหลังมอนิเตอร์อย่างเดียวเพราะว่ามันจะต้องรู้เรื่องทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องบทเรื่องนักแสดงเรื่ององค์ประกอบอะไรต่างๆที่มันจะเป็นละครได้เรื่องหนึ่งนะครับแล้วก็ไหนจะต้องมาเป็นนักแสดงอีกแล้วก็เป็นนักแสดงที่บทก็เยอะด้วยนะครับเรื่องนี้แล้วก็จะต้องมาคอยดูแลกองถ่ายมันก็ ทำให้เรา ทำงานก็ค่อนข้างหนักแต่ว่าก็มีความสุขนะครับคือมากองเนี่ยก็ได้ทำสองอย่างเลยก็จะมากองเกือบจะทุกครั้งนะครับถ้าไม่ติดธุระอะไรก็จะมาดูแลทุกครั้งแล้วก็มาตั้งแต่เช้าแล้วก็จนเลิกบางทีก็กลับก่อนบ้างอะไรบ้างนะครับแล้วก็ต้องมีหน้าที่สำคัญนะครับในกองคือต้องมีหน้าที่ขอฝนไม่ให้ฝนตกนะอันนี้เป็นเรื่องสำคัญ <laughs> ก็เหนื่อยครับแต่ว่าเป็นการเหนื่อยที่สนุกแล้วก็มันภูมิใจครับที่ได้ทำตรงนี้ครับ
ครับผมท็อป จรณครับเป็นละครเรื่องแรกของทางช่อง8เป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ครับ ก็จริงๆดีใจมากครับที่ทางช่องให้โอกาสนะครับแล้วก็ทางพี่หนุ่มก็เล็งเห็นว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยท็อปน่าจะเหมาะอะไรเงี้ยครับก็ดีใจมากที่ได้มาร่วมงานครับ
หน้าเขาไทยไทยเหมือนกันอยากได้คนหน้าไทย
ฮะ <laughs> ตื่นเต้นนะจริงๆก็บทค่อนข้างยากมากครับเราได้คุยกับทั้งพี่หนุ่มแล้วก็พี่ออนรวมถึงผู้กำกับด้วยอะไรเงี้ยครับบทมันค่อนข้างจะซับซ้อนมากๆอะไรเงี้ยครับพอเล่นจริงๆซับซ้อนยิ่งกว่าเดิมอีก
คือท็อปเนี่ยเขาจะเป็นคนซีเรียสเรื่องที่มาที่ไปแล้วก็ character ของตัวละครมากเขาก็จะคอยถามตลอดว่าต่อไปมันจะเป็นยังไงไอ้ตัวละครนี้มันจะเป็นยังไงซึ่งเราก็ดีใจนะไม่ใช่รำคาญนะเราดีใจที่นักแสดงเนี่ยเขาสนใจบทตรงนี้แล้วก็ช่วยทำให้ตัวละครเพชรในเรื่องเนี่ยมันดูสมจริงสมจังมากขึ้นเนาะ
ครับ
ครับผมเมย์บ้างครับรับบทขวัญตาครูขวัญตาครูขวัญเรื่องนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างทำการบ้านหนัก
ค่ะ ค่ะ ทำการบ้านค่อนข้างหนักค่ะก็แอบดีใจเหมือนกันค่ะที่ว่าพี่หนุ่มเห็นอะไรบางอย่างในตัวเราเห็นว่าเราน่าจะโดนของเข้าได้เป็นอย่างดี <laughs> หรือว่าเห็นว่าเราน่าจะร่ายรำได้เป็นอย่างดีในการโดนของเข้าหรือโดนอีเป๋ออะไรเงี้ยค่ะก็เรื่องนี้เมย์ก็เต็มที่มากๆคือก็
เข้าบ่อย
ต้องยอมรับว่ากลับบ้านไปคือทำการบ้านตลอดเวลาแล้วก็ดู YouTube ด้วยค่ะว่าอีเป๋อเนี่ยเป็นยังไง
อืม
อีแหกเป็นยังไงความเชื่อของคนเป็นยังไงแล้วแบบคนเชื่อจริงๆไหมคือการบ้านเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากที่เมย์ต้องทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าเรื่องเนี้ยค่อนข้างที่จะท้าทายแล้วก็
ครับ
สนุกมากๆค่ะ
จบเรื่องนี้เปิดสำนักได้เลยใช่ไหม
ได้ค่ะเจ้าแม่เลยค่ะเรื่องต่อไปเจ้าแม่
คือเมย์นี่ต้องนับถือเขานะเพราะว่าในบทเนี่ยมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เจ้าพ่อเทพเนี่ยทำของใส่ก็คืออีแหกคือใครโดนตัวนี้เข้าไปเนี่ยจะเป็นแบบว่าเจอผู้ชายไม่ได้กระโดดใส่เลยไม่ว่าจะเป็นใครนะกระโดดใส่เลยและในเรื่องเนี่ยเขาจะต้องแบบว่าเต็มที่อ่ะท่าเธอออกมาแล้วเขาจะต้องไล่ปั้ม extra เลยนะครับต้องไงที่พูดตรงๆก็คือ extra เลยนะครับบอกเฮ้ยเมย์ไหวไหมเนี่ยก็เกรงใจน้องเขาก็ไปประชุมกันแบบเฮ้ยน้องเขาจะได้นะนางสาวไทยนะเว้ยเขาจะมาเยี่ยมสุดท้ายน้องก็เล่นเต็มที่นะฮะบอกว่าวันนี้มีซีนอีแหกแล้วมาเอาแล้ววันนี้ก็ แต่เมย์เขาเล่นทั้งตัวนะครับไม่ห่วงตัวเลยขอชื่นชม
กำไรหนูแล้วค่ะขอบคุณค่ะพี่หนุ่มขอบคุณค่ะ
ครับผมปัดบ้างครับ
ครับ
มิ่งเมืองครับเรื่องนี้เห็นบอกว่ามีความสัมพันธ์เกี่ยวกับเพื่อนแล้วก็แอบรัก
ครับผม
ด้วยเป็นยังไง
ก็เป็นบุคคลที่เป็นผู้ชายตัวน้อยๆที่น่าสงสารครับแอบรักเขาตลอด
ตัว
ผู้ชาย
เวลา
น้อยๆ
ตัวน้อยๆด้วยเหรอ
ผู้ชายตัวน้อย
ตัวน้อยเหรอ
เฮ้ย
ๆไอ้คนยังไง
โอ้คุณเอาเครดิตอะ
ที่น่าสงสารแอบรักเขาคอยจีบเขาครับถึงแม้ว่าเขาจะปฏิเสธยังไงยังไงก็ตามมิ่งเมืองก็รักเขาครั้งเดียวก็พยายามอย่างสุดความสามารถที่จะได้เขามาครองครับ
ครับ พลอยบ้างเรื่องนี้ร้ายเลยเล่นเป็นลูกของโบลิ่ง
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับเรื่องนี้
ก็จริงๆก็คือเป็นการพลิก character ที่แบบเยอะมากๆ แต่ว่าหนูได้ครูดี เพราะมีคุณแม่คอยสอน
นี
พี่โบ่ลิ่งคือร้ายได้ถึงใจสุดๆค่ะ
เฮ้ย
ก็คือเรื่องนี้ก็คือมีคุณแม่คอยให้ท้ายก็เลยทำให้ หนูคิดว่าก็เลยทำให้หนูโชคดี เล่นได้ง่ายขึ้น แต่ว่าพี่ปัดเขาบอกว่าเขาอ่ะเป็นผู้ชายตัวเล็กๆที่น่าสงสารหลงรักหนูก็เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆนะหนูก็แอบรักเขาเขาก็ไม่รักหนูเหมือนกัน
อื
แต่หนูก็ทำทุกอย่างเหมือนกัน
ม อ่า
โบลิ่งบ้างเรื่องนี้ก็ร้ายทุกบทบาทเลยเป็นยังไงบ้าง
ใช่ตื่นเต้นมากค่ะคือจริงๆต้องบอกว่าตั้งแต่ช่วงโควิดมาเราแบบไม่ได้ถ่ายละครเลยแล้วพอหลังโควิดมาเนี่ยเปิดมาเป็นเรื่องแรกแล้วก็เป็นเรื่องที่โบลิ่งเปลี่ยนบทบาทกับช่อง8คือไม่เคยเล่นบทนี้มาก่อนเราก็เลยค่อนข้างตื่นเต้นค่ะแล้วความยากที่สุดคือเรื่องเนี้ยโบลิ่งเข้ากับรุ่นผู้ใหญ่เยอะมากคืออาปุเข้ากับพี่ท็อปดารณีนุชเข้ากับพี่หนุ่มซึ่งทุกคนแบบชั้นครูอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรามาไลฟ์เรื่องแรกด้วยแล้วเจอแต่แบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เราก็จะค่อนข้าง
ผู้ใหญ่ ไม่ชอบคำว่าผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่มันมีหน้าที่
ดีนะไม่นับผมเข้าไปด้วย
หน้า
ตอนเมื่อกี้ใจหายเลยพอท็อปปุ๊บท็อปจะหล่นขึ้นมาเรียบร้อยเลย
มันก็เลยตื่นเต้นไงค่ะใช่แต่ว่าทุกคนแบบช่วยเรามาค่ะก็เลยสนุกค่ะเรื่องนี้ flow มาก
ใช่ครับเรื่องนี้โบลิ่งเขารับบทเป็น E ต้องใช้คำว่า E นะ E สมใจนะครับก็เรียกว่าพลิกบทบาท
อืม
เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งที่หลงรักใช่ที่หลงรักเจ้าพ่ออย่างจริงใจแล้วก็ทำทุกอย่างเพื่อเจ้า
ครั้งสำคัญ
เรื่องนี้มีแต่คนตัว
พ่อ
มีแต่คนตัวเล็ก
เล็กเว้ย
ทุกคนมีแต่คนตัวเล็กอ่ะ
ครับผมเอิร์ธนะครับเรื่องนี้ได้เป็นนักการเมืองหนุ่ม
เป็นรับบทใช่รับบทเป็นคาถาครับ
เออจบเรื่องแล้วตัวใหญ่มาเลย
ใกล้ไมค์หน่อย
เป็นนักการเมืองตัวเล็กๆ
อ่า
ก็กดดันนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้ต้องเข้ากับพี่ซานิแล้วก็กับกวาง ก็เรื่อง love scene ของเขาสองคนก็ทำผม กดดันมากๆครับแบบต้องทำการบ้านยังไงต้อง
คุณดูอวดอ่ะคือคุณพูดแล้วคุณดูอวดรอยยิ้มคุณ
เหมือนขิงอ่ะ
เออ
เออคุณมีความสุขอ่ะ
ก็กำไร
แต่หนูไม่มี love scene เลยอ่ะเอ๊ะหรือมีนะต้องรอดูต้องรอดูค่ะ
เออต้องไปดู
ครับผมพี่หนุ่มฝากละครหนะครับวันนี้ on air ตอนแรก
ครับ ก็สำหรับละครเรื่องเจ้าพ่อนะครับก็เป็นละครที่มีความ น่าจะมีความเป็นไทยมากๆเลยนะครับสำหรับสังคมไทยเราทุกวันนี้ใครที่ชอบเรื่องราวแบบนี้นะครับสายมูแบบนี้นะครับส่วนในเรื่องเนี่ยเราก็จะชี้ให้เห็นถึงด้านต่างๆของวงการนี้นะฮะอยากจะให้คำว่าวงการนี้เลยก็ได้นะครับว่ามันจริงหรือไม่จริงมันมีทั้งด้านมืดมีทั้งด้านดีมันมีทั้งเรื่องการทำมาหากินแล้วก็วิถีชีวิตของคนไทยในเรื่องนี้มีครบเลยสุดแต่ว่าใครจะมองเรื่องนี้ไปทางมุมไหนเท่านั้นเองแต่เรานำเสนอในด้านที่ค่อนข้างจะเรียวค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องจริงๆที่มันเกิดขึ้นในสังคมโดยเราไม่พยายามที่จะบิดเบือนอะไรอะไรที่มันมีเราก็จะใส่ไปในเรื่องนี้หรือว่ามันมีจริงๆไม่ใช่ไม่มีนะฮะก็ติดตามชมเรื่องนี้กันได้รับรองว่าสนุกตั้งแต่ตอนแรกเลยวันนี้พลาดไม่ได้เลยครับตอนแรกนี่เปิดมานี่ก็โอ้โหห้ำหั่นกันแล้วนะครับ 6 โมงเย็นวันนี้นะครับแล้วก็รับชมได้ จันทร์ถึงพฤหัสนะครับกด27ช่อง8 ครับครับ
ครับ 8
ขอบคุณครับ